เห็นได้ว่าทหารกัมพูชาเองเนี่ยมันยิงจรวด BM-21 เข้ามาในชุมชนคนไทยแบบไม่เลือกเลยจริงๆนะครับไม่เลือกจริงๆคือมันยิงแบบปุ๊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 บเข้ามาเนี่ยแหละครับแล้วก็มีชาวบ้านในจังหวัดสระแก้วหลายพื้นที่บาดเจ็บไปหลายคนด้วยกันนะครับเมื่อวานนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยนะครับกับชาวบ้านที่มีอาการบาดเจ็บนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเจ็บมากเจ็บน้อยไม่เท่ากัน ส่วนใหญ่ก็จะถูกสะเก็ดระเบิดจากจรวด BM-21 เนี่ยแหละครับที่ ไอ้กัมพูชาเนี่ยมันยิงเข้ามาที่ฝั่งไทยแบบไม่เลือกเลยครับ ทั้งอำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูงของจังหวัดสระแก้ว ในวันนั้นชาวบ้านต้องวิ่งหนีตายกันจ้าละวันเลยครับและหลายคนก็อย่างที่บอกไปนะครับโดนสะเก็ดระเบิดกันไป หนึ่งในคนที่เราได้ไปพูดคุยก็คือ พี่ภาสินีกงจักรนะครับอายุสี่สิบปี
ค่ะตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
ตอนแรก
ถูกสะเก็ดระเบิดนะครับก็เล่าวินาทีเฉียดตายให้ฟังบอกว่า
แบบ บางที่ ว่าเสียงมันเงียบแล้ว
เออนี่ตอนนั้นกำลังออกไปหุงหาอาหารแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านที่หลบอยู่ในบังเกอร์
แล้วมันก็แบบเหมือน สะเก็ดมา
ก็ดูทิศดูทางดีแล้วครับว่า
วิ่งออกมาเลย
มันดูเงียบๆนะปลอดภัยแน่ๆแล้วแหละ
ตอนนั้นเราอยู่กัน
ก็เลยออกมาจากบังเกอร์ครับ
เดียว
แล้ว
แต่หลังจากนั้นไม่นานแค่เสี้ยววินาทีครับ
ยายขึ้นบ้านเข้าห้องน้
ก็ได้ยินเสียงจรวด BM-21 เนี่ยมันพุ่งฟิวผ่านหัวไปเลยครับ
ก็ไหม้หมดเลย
ผ่านหัวไปเลยแล้วก็ไประเบิดรุนแรงก่อนจะตกลงมาใกล้ๆบ้านของพี่เขาครับ
ทุกครั้งถ้ายิงมาจัง
คือมันมาแบบไม่ทันตั้งตัว
อันนี้มันไม่ไม่มีเสียงอะไรเลย
หลังเสียงระเบิดสงบลงเนี่ย
มันเร็วมาก
ก็รู้สึกชาที่แขนและยกแขนไม่ขึ้นเลยครับพยายามจะฝืนสังขารน่ะตอนนั้นแบบ
เยอะประมาณ ไปลงสระลงอะไรมั่งแต่ว่า
จะวิ่งหนีขอความช่วยเหลือแล้วแหละ
โดนหลาย
จนวิ่งออกมาจากบ้านได้แล้วไปเจอกับกลุ่มชาวบ้านก็เลยไปขอความช่วยเหลือนะครับ
ขับซาเล้ง เก่าจอดอยู่เขาแกก็
เธอยอมรับบอกว่าตอนนั้น
ที่
คิดในใจ
อืมตอนนั้นเรายังมี
ก็มี
ไม่รอดแง่ๆเลยอะตอนที่เราไปพูดคุยกับเขาในเวลาตอนที่เขาแบบว่าอาการดีขึ้นแล้วนะ
เขาก็แตกหมดเลย
เขาพูดเสียงยังสั่นๆอยู่เลยอะ
ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วเนาะ
มีอาการแบบยังแบบยังผวายังตกใจอยู่เลยนะครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ลองไปฟังเสียงเขาหน่อย
มันกลัวไม่หายมันแบบแล้วมันก็แบบเหมือนสะเก็ดมาพวกแป๊บพวกแป๊บแหกโดนหลังคาหนูก็วิ่งออกมาเลย
อืม
มันก็บึ้มกลางบ้านเลยแล้วก็ บ้านอื่นก็ไหม้หมดเหมือนกัน
ตอนนั้นคือเราได้ยินเสียงแล้วเราวิ่งหนี
มันทุกครั้งถ้ายิงมาจังตุ้มตุ้มมาใช่ไหม อันนี้มันไม่ไม่มีเสียงอะไรเลยแล้วสะเก็ดมันมามันเร็วมาก
อืม
แบบเยอะประมาณสี่สิบนัดเลยมั้งแต่มันไปลงสระลงอะไรมั่งแต่ว่าโดนหลังคา
อืม
โดนหลายหลายหลังคาเรือนอะตอนหนูล้มลง ล้มแบบคุกเข่าอะขาหัวเข่าก็แตกหมดหนูก็ลุกวิ่งต่ออีก
อืม ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วเนาะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
มันกลัวไม่หายมันแบบ ตอนที่เขารบกันทั้งวันทั้งคืนน่ะมันก็แย่อยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่คิดว่า ไม่คิดว่ามันจะมาโดนแบบมาไกลขนาดนี้ใช่
กับตัวเอง
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ก็มีรายงานนะว่ามีชาวบ้านขาขาดจากการที่ถูก ระเบิด รวมไปถึงจรวด BM-21 ที่กัมพูชาเนี่ยยิงเข้ามาใส่ในชุมชนนะครับ ล่าสุดทีมข่าวช่องแปดไปตรวจสอบให้แล้วครับ ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนไปหน่อยครับคนเจ็บไม่ได้ขาขาดนะเพียงแต่ว่าก็อาการหนักเหมือนกัน คือคล้ายๆกับว่าถูกสะเก็ดระเบิดจนกระดูกขามันโผล่มาเลยอะ หนักนะ
จี เอ็มลงตรงนี้
กระดูกขาโผล่เลยนะครับแล้วอายุเยอะแล้วด้วยอ่ะยายจุ๋มจิ๋มเทพนอก ทีมงานกู้ภัยของฝันดีฝันเด่นใจถึงคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ ใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันเขาไปช่วยเหลือออกมาครับ
นี่ครับจีเอ็ม ลงตรงนี้
พาส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว หลังเกิดเหตุการณ์ทีมข่าวช่องแปดก็ไปพูดคุยกับยายจุ๋มจิ๋มหน่อยครับบอกว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นอะยาย
แต่ยายไม่ได้ออก
ยายก็บอกว่ายายกำลังเดินลงบันไดออกจากบ้านไอ้หนู
บ้าน
มาถึงขั้นสุดท้ายแล้ว
ลงมาแล้ว
จู่ๆเสียงระเบิดมันดังสนั่นเลยนะ
ลงมาบันไดบ้านป่ามี
แรงระเบิดเนี่ยมันทำให้สะเก็ดเนี่ยมันพุ่งเข้าขาทั้งสองข้างของยายอย่างจัง
ขั้นสุดท้ายตกพอดี
จนกระดูกมันโผล่มาเลย
ลงมาแล้ว
ทั้งตกใจทั้งกลัวทำอะไรไม่ถูกเลยครับคิดในใจเหมือนกันว่าไม่รอดแง่ๆเลย
อยู่กับ เขาตั้งไว้
โชคดียังมีชาวบ้านและเจ้าหน้าที่มาช่วยได้ทันครับ
มันมาเบิดเลยจัก ลูกกำลังจะออกจากบ้านกินเขาลงมาแล้ว
อืม
ลงมาบันไดบ้านป่ามีหาคัน
จ้า
เป็นบ้านไม้
อืมห้าคันขั้นสุดท้ายตกพอดี
ลงมาแล้ว เบิดทุกคันแล้วอยู่กับปูนไอ้ ไอ้ที่เขาตั้งไว้
จ้า
มันมาเบิดเลยจักลูกบ่หู
อืมบ่ทันตั้งโตเนาะ
แถวบ้านน่ะโดนเบิด
แล้วยายถืกอิหยังแหน่ตอนนี้ถืก
ขาบ่
ถืกตรงใดแหน่ถืกขาแม่นบ่
โดนแค่ขา
สองข้างแม่นบ่แต่บ่ถึงกับขาดเนาะ
อืม บ่ขาดแต่ว่ากระดูกออก
อ่ะทีมข่าวของเราครับลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายในหมู่บ้านนี้ มีบ้านเสียหายไปกว่า สี่สิบ หลังคาเรือนเลยนะครับโดยเฉพาะสามหมู่บ้านดูสิครับเนี่ยไปหมดเลยนี่ประตูรั้วพังเละ บางหลังก็ถูกไฟไหม้นะครับวอดไปทั้งหลัง บางหลังก็โครงสร้างพังถล่มลงมาข้าวของกระจัดกระจายไปหมดเลยครับ มอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งเอาไว้เนี่ยก็ถูกสะเก็ดระเบิดไฟลุกไหม้เสียหายไปบางส่วนด้วย บ้านบางหลังครับกระจกหน้าบ้านนะครับพวกกระจกหน้าต่างประตูอะไรต่างๆเนี่ย พัง แตกกระจายเลย ส่วนที่บ้านของยายจุ๋มจิ๋มครับอ่า ยายจุ๋มจิ๋มก็คือคนเมื่อกี้นี้ที่บอกว่ากระดูกขาโผล่นะไปสำรวจหน่อยนะครับเป็นบ้านไม้ยกสูงเสียหายทั้งหลังเหมือนกันคุณผู้ชมแล้วหน้าบ้านเนี่ยยังมีรอยเลือดรวมไปถึงรองเท้าเปื้อนเลือดถอดอยู่เลย ก็เป็นเลือดของยายจุ๋มจิ๋มนั่นแหละนะตอนที่ถูกสะเก็ดระเบิดนะครับ แล้วปรากฏว่าฝาผนังบ้าน เป็นรูเต็มไปหมดเลย ไปเจอหมาสองตัวถูกทิ้งเอาไว้ในบ้านครับ คือหมาสองตัวเนี่ยปลอดภัยดีแล้วนะเพียงแต่ว่า น้องตกใจอ่ะ น้องตกใจหนักเลยครับแล้วก็ยังแบบว่าผวาผวาอยู่ นี่นี่รองเท้าของยายจุ๋มจิ๋มนะครับเห็นไหมอ่า ส่วนเพื่อนบ้านคุณผู้ชมครับเราไปพูดคุยนะเออเพื่อนบ้านของยายจุ๋มจิ๋มนะ บอกว่ายายจุ๋มจิ๋มเนี่ยออกจากบังเกอร์กลับมาบ้านช่วงเย็นของวันที่เกิดเรื่องครับ จะมาหาข้าวกิน แต่ปรากฏว่ากัมพูชามันยิงจรวด BM-21 เข้ามาแล้วก็ไปตกหน้าบ้านของยายจุ๋มจิ๋มจนทำให้บาดเจ็บสาหัสครับ นอกจากตัวยายเนี่ยจะอาการหนักแล้วเนี่ย บ้านก็เสียหายจากสะเก็ดระเบิดครับ กระจกหน้าต่างบ้านหน้าต่างรถบัสคันนี้ที่จอดเอาไว้เนี่ยก็แตกเสียหายไปหมดเลย คุณผู้ชมครับความเสียหายมันเยอะจริงๆนะเมื่อวานนี้มีเรื่องที่น่าสะเทือนใจอีกอย่างหนึ่งครับทีมข่าวไปสำรวจครับ คล้ายๆกับว่า มีจรวด BM-21 ที่กัมพูชามันยิงมาเนี่ยตกในบ่อน้ำสาธารณะของหมู่บ้าน แล้วดู ปลาตายเกลื่อนเลยครับเห็นไหม คือพอมันลงปุ้ม ปลาก็ตายเหมือนกันนะลอยเกลื่อนเลยครับแบบนี้ แล้วก็มีลูกหมาอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า น้องตาฟ้า ถูกสะเก็ดระเบิดจนตายครับ
อ๋อ
น่าสงสารน่ะ เหมือนสะเก็ดระเบิดอ่ะมันมันมัน มันกระเด็นมาที่ตัวน้อง
อืม
แล้วน้องตัวยังเล็กๆอยู่เลยอ่ะเศร้าเลยครับ โอ้ คนที่เศร้ามากที่สุดก็คือเจ้าของน้องตาฟ้าเนี่ยแหละครับก็เอาภาพนี้มาโพสต์นะครับ เขียนข้อความบอกว่าเสียใจ ลูกสาวโดนสะเก็ด BM-21 ตาฟ้าของพ่อไปสวรรค์นะลูก และโดนตัวโปรดกูด้วยนะเลวมาก ยิงใส่หมู่บ้านกู นี่น่าจะเป็นแบบหมาสุดโปรดของเขาอะเนาะ ตัวเล็กๆนะน่ารักปุ๊กปิ๊กอยู่เลยอะอ๋อ ทีมข่าวมีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของน้องตาฟ้าครับก็คือคุณพานุวัฒน์รัตนวรรณหรือว่าคุณปืน นี่ก็บอกว่าน้องตาฟ้าเป็นลูกหมาเพศเมียอายุแค่สองเดือนเท่านั้นเอง เราสังเกตนะตอนที่แกเล่าอ่ะ
อืม
เล่าไปก็น้ำตาคลอเบ้าไปอ่ะบอกว่าที่ตั้งชื่อว่าตาฟ้าเพราะว่าตาของน้องสีฟ้า เป็นหมาที่ฉลาดมากๆปกติไม่ค่อยออกไปไหน แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือน้องตาฟ้าวิ่งตามแม่เขาออกไปออกไปเล่นริมบึงครับ ตัวอื่นๆเนี่ย วิ่งไปเล่นแล้วก็กลับเข้าบ้านหมดแล้วเหลือตาฟ้าอยู่ตัวเดียวที่วิ่งช้าสุดเพราะอะไร ขาสั้น
อืม
น้องยังตัวเล็กอยู่ขาสั้นครับเวลาวิ่งก็จะวิ่งช้ากว่าเพื่อนนะนะ แล้วหลังจากมีจรวด BM-21 ตกลงมาใกล้ๆบ้านของปืนครับ อ่าคุณปืนเนี่ยก็เลยขี่รถออกมาดู เห็นฝุ่นเนี่ย ฟุ้งไปหมดเลยครับ พอกลับมาดูอีกรอบถึงเห็นน้องตาฟ้านอนนิ่งแล้วมีเหมือนเลือดไหลออกมา ก็เลยคิดว่าน่าจะถูกสะเก็ดระเบิดเนี่ยจนน้องตายครับก็เสียใจเพราะว่าที่ผ่านมา นอนก่อนเล่นทุกคืนเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของหมาตัวนี้กันครับ
ตอนขี่ก็มามาดูตรงที่มันลงอ่ะ
อืม
ที่ว่าควันขโมงอ่ะ
อืม
ก็มองมองดูอ้าวหมาเรา
เออ
หมาเรานอนอยู่ตรงนั้น
ตอนนั้นเข้าไปดูว่า น้องเสียชีวิตเสียหรือยัง
เสียแล้ว
เสียแล้วใช่ไหม
ครับ
ได้เข้าไปดูไหมว่าแบบโดนจุดไหนหรือว่าอะไรยังไง
ก็ดูอะฮะ
อืม
ก็คือนอนก็เห็นเป็นจุดเลือด
อืม ก็คือไม่ไม่หายใจแล้วไม่อะไรแล้ว
นิ่ง
อืมรักไหมตัวนี้อยู่
หลักมาก็นอนกอดทุกวัน
ตอนฝังพี่พี่ปืนได้บอกอะไรกับน้องบ้างฮะตอนฝัง
ฝังให้มาเกิดกับเราใหม่
อืม
อืม
คิดถึงมัน
ฝังไปก็ระแวงลูก บีเอ็มลงอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เศร้าแทนเลยอ่ะ คนเลี้ยงหมาแมวเนาะโอ้เป็นธรรมดารักเหมือนลูกอ่ะ แล้วตัวกำลังเล็กๆน่ารักน่ารักอยู่เขาก็เอามานอนกอดอะเล่นน่ะ เศร้าเลยนะ อีกคนหนึ่งครับที่ ถูกสะเก็ดระเบิดนะครับ BM-21 ที่หัวแล้วก็แถบสีข้างลำตัวนะครับก็คือคุณตา ชลออินแสวงอายุเจ็ดสิบห้าปีอาการล่าสุดเห็นบอกว่ายังสาหัสอยู่เลยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ เราก็ไปสำรวจนะครับรอบๆบ้านของตาชลอ พบว่ามีร่องรอยหลุมระเบิด เป็นหลุมระเบิดนะครับข้างกระท่อมกว้างประมาณห้าสิบเซนแล้วก็ลึกลงไปหนึ่งเมตร มีร่องรอยไฟไหม้เป็นวงกว้างนะครับบริเวณทุ่งนารอบๆหลุมระเบิดนั่นแหละครับหน้ากระท่อมก็มีหม้อข้าวที่ ตาชะลอเนี่ยคล้ายๆกับว่ากำลังจะให้อาหารไก่ คงกำลัง เหมือนเดิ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 นเอาหม้อให้อาหารไก่เนี่ยกำลังจะไปโปรยให้ไก่กินแต่ปรากฏว่าระเบิดมันลงก่อน นี่ครับก็ขอให้อาการปลอดภัยโดยเร็วที่สุดนะครับ